พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดเลยบ่ ดังโพะโพะเลย มื้อนั้นที่เห็นพาอัน พุ้นน่ะ แม่ลังมาเก็บ แม่ลังน้อยมาเก็บตรงนี้ละจ้ะ มันใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วพุ้นน่ะ พี่น้อง นี่ยอดน้อยๆ นี่ มันกำลังพอดีเก็บเลยนี่ โอ้ สวยงาม อวบๆ ใหญ่ๆ สลับ โอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดจ้ะ สุดยอด สวยงามอีหลีนะจ๊ะเนาะ อ่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ มามือ โอ้ย โอ้ ต่ำก็ เมื่อกี้นี่เจออันเพื่อนที่ทำงานเก่าเพิ่นมาย่างทะเล เพิ่นแนมเบิ่งหน้าจอย <laughs> เพิ่นเป็นหมออยู่ที่ทำงาน หมอหมูจ้ะ หมอหมู พวกกรมปศุสัตว์นะจ๊ะเนาะ เพิ่นเห็นจอย เพิ่นแนมเบิ่งจอย <laughs> สุดยอดเลยนี่มันอ้วน เก็บอยู่ข้างทางเลยนี่จ้ะ สวยงามสุดยอด มีแต่ยอดนี่อวบๆ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยจ้ะ อวบมาก ขับรถเลาะหน้าเลาะหลังอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดท้ายก็มาเก็บไอ้ผักบุ้งฝรั่งอยู่แถวไอ้ข้างบ้านจอยนี่ละ ไอ้ข้างหมู่บ้านเก่าจอยนี่ละจ้ะ โอ้ย สุดยอดเลย ส่ำนี้ก็เลิศจ้ะ เดี๋ยวพาไปเก็บเอาหม่องพุ้น มื้อนั้นบ่ได้เก็บกับอันแม่ลัง เก็บเอายอดอ่อนๆ หน่อยๆ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ มึงนี่ เอา เธอบ่ต้องขึ้นมาเหมือนเหงาเด้อ แตกเลย แตกเลยค่ะ แตกเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขออนุญาตเอาคักๆ ซะพุ้นน่ะ พูดแล้ว ทำไมเรา เอา เกี่ยวหัวจุกกัน ทำไมเราคักหลาย สุดยอดเลย อลังการ ยอดใหญ่ๆ จากที่ว่าสิพาเขา โอ้ย ปุบปับเธอก็ได้ต่อยได้ตัวซะแล้วเนาะ พุ้นนะ คักบ่ โอ้โห โห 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 พุ้นนะจ้า ข้างในพุ้นนะ พุ้นนะ พาไปมุดเอาพุ้นนะ จะมันคักหลาย อวบขนาด ว่ามุดจักว่าเบียดจักว่าเสียดเข้าไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ เอาจังใดอีกกับชีวิตเนี่ย พุ้นนะ ความสุขของชีวิต หาเก็บอยู่เก็บกิน โอ้โห คันบ่ดังนี่ก็ คันบ่คักนี่สิจักสิว่าจังใดล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพุ้น คันบ่ พุ้นนะ สุดสะใจไปเลย เอาแบบนี้ไปหมู่เบิ่งนำ นี่ เบิ่งดูนี่ เราคือคักแท้ พุ้นนะ แต่ละป่าแต่ละดงก็สุดยอดนะจ๊ะเด้อ สุดยอด ดังปุปุ ไฮ เอ้า มาย่างกับหมาเพิ่น เบิ่งไงนี่ สิ พุ้นน่ะ ดังปุปุเลยจ้ะ อื้อหือ อีหลามากอดวะ <laughs> เอาตามกล่อง <laughs> อีหลามากอด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอดอีหลี ป๊อด พุ้นน่ะ โอ้ย อึ่งดงนี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพิ่นมีตั้งแต่อวบๆ ใหญ่ๆ งามๆ เฮ้ย ออกจากผักชีล้อม มาเจอดงผักบุ้งฝรั่งยอดยักษ์ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ยอดยักษ์ใหญ่มาก สุดยอดเลยพุ้นนะ แต่ละ พุ้นนะ จังใดก็ชีวิต ไปเลือกเอากองงามๆ โอ้โห ทางนี้เต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิเว้าจั่งใดนี่พุ้นน่ะ นี่ไงนี่ สวยงามอีหลี มันเป็นอีหยังแบบว่าฟินคัก ป่านี่ เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ มาซักหัวก่อนไปนำป่านำดง โอ้โห ทั้งเสียงไม้หัก ทั้งเสียงผักบุ้งฝรั่งดังโป๊ะโป๊ะ เกินไปไหมจ้า เกินไปไหม สุดยอดไปเลย ปาดติโท ปาด ปาดติโท เบิ่งเด้อเนี่ย ฟังเด้อ พู้นน่ะ เกินไปแล้ว ไม่ มัน ยิ่งเข้ามายิ่งสวย คือคนว่าตัวนี้ ยิ่งลึกยิ่งเจอของดีตัว พุ้นน่ะจ้ะ ฟังนี่ ฟัง โอ้โห มันเป็นอีหยังที่ฟิน สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปากนะว่า โอ้ เต็มสับลาบอยู่พุ้น พุ้นน่ะ สุดยอดเลย บุกมาทางพี้เบิ่งดู คือสะออนแท้นี่นะ มันคือคักแท้นี่แหม โอ้ ขึ้นมาหน่อยๆ นี่แหละนี่ จัดให้หมู่สะใจเบิ่งกันนะ เอาให้เพื่อนสะใจไปเลย ไม่ มัน พุ้นน่ะ สาบลาบอยู่นี่ แต่ก่อใหญ่ๆ เฮ็ดจั่งใด บ่เอาหลายดอก ฟังนี่ฟัง เอาหลายดอกจ้า ฟังเด้อนี่ โอ้ย สะใจนำจอยบ่จ้ะ สะใจบ่ พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้น แล้วบ่ออกไปทางพุ้น มามุดเข้ามาแล้ว มุดเข้ามาลึกแล้ว ถอยออก มันเป็นอะไรที่สะใจกับชีวิตมากเลยจ้ะ ใหญ่มาก พุ้น พุ้นน่ะ ข้างในพุ้น มันสุดยอดอีหลีเลย สุดยอดของชีวิตมื้อนี้ เอา โหนะ ข้างๆ นี่ มันเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้ย มาฮอดแล้วเราก็ต้องเอาข้างในให้มันได้ ยอดได้อวบเราก็เอา โอ้ย พุ้นนะ ข้างในพุ้นนะ สุดยอดอีหลีจ้ะ โอ้โห เบิ่งยอดอ่อนเพิ่น อันนี้ยอดอ่อน หน่อน้อยๆ เพิ่นเด้นี่ มันจะเอานี่มานี่ โอ้โห เอา เป็นอีหยังที่แบบว่าเลิศมากมื้อนี้ สุดยอดเลยว่าซั่นเถาะ เป็นจั่งใดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ ตัดฟางเรียงเบิ่งให้สวยงามขนาด แต่ละลำนี่พวกเจ้าก็ได้ยินอยู่ตัวดังโป๊ะโป๊ะเลยเนาะ เลิศคักเลิศแน่จ้ะ สุดยอดของความสวย แตกสับลาบอยู่ เยอะแยะไปหมดเลยจ้า อ้าว ตอนนี้พ่อจอยก็ส่วนสิแบกฮอดรถพ่อแม่พี่น้องเลย บ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้นี่จ้ะ กว่าจะแบกไปถึงรถ อ้าว เบิ่งแน่นี่ มันสะอ่อนแล้วบัดนี้ ให้ใจเบิ่ง สุดยอดไปจ้ะ สุดยอดไปเลยนี่พุ้นน่ะ เต็มป่าอยู่พุ้น พุ้นน่ะ สุดยอดเลย โอ้ย มึงลำนี่ กำกะบ่หุ้ม มันใหญ่คัก สุดยอดเลยจ้าพุ้นน่ะ เลิศมาก มันก็บอกกัน ดีดูพุ้นน่ะ จั่งได้จั่งสิเอาไปเมิด แบกฮอดรถก็พอดีละเหย้า เทิงไอ้ผักชีล้อม เทิงผักกูด คลิปมื้อนี้ เลิศอีหลีนะจ๊ะเนาะ อยู่ไสก็บ่อึดบ่อยาก เต็มป่าอยู่พุ้น พุ้น ซาบลาบไปเบิดอยู่ อุ้ย นะจ๊ะ อยากกินยามใดก็แล่นมาเอานี่ อยู่ทะเลแถวบ้านจอยนี่ ภาษาผักบุ้งฝรั่ง <laughs> ภาษาผักบุ้งฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ พุ้น เต็มซาบลาบอยู่พุ้น อุ้ย พุ้น เราคักหลาย พุ้น ยอดอวบๆ ตัวพุ้นนะ เต็มไปหมด ไม่รู้จะกินตรงไหน สับลาบอยู่พุ้น โอ้ สุดยอดเลย พุ้น ลำมีแต่ลำใหญ่ๆ อวบๆ อ้วนๆ โอ้ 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 ดูนี่ คือคักแท้นี่ โอ้ หัวสัก ปานในลำไม้ไผ่ อยากกินยามใดก็มาเก็บเอา ซาสิเก็บเอาเก็บกินพุ้น โอ้น พุ้นน่ะ คักหลายพุ้น สวยงามขนาด เต็มอยู่ มีแต่ใหญ่ๆ งามๆ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอด โอ้ย ถ้าสิเอาสิกิน น่ะ เต็มอยู่มัน เฮ้ย พุ้น เป็นดงอยู่พุ้น คักหลาย เอ้ย ตั้งสนั่นลั่นฟ้า สุดยอดของความสวย มันเป็นอีหยังที่แบบว่าเลิศมาก แล้วก็สะใจอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ให้เราน่ะอวบอ้วนสวยสุดยอดเลยว่าซั่นเถาะ พุ้นน่ะ โอ้ ถุงมือก็ขาด มันใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเด้อจ้ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ แต่ละลำนั่น เอ้ย เกินโควต้าจ้ะ เกินโควต้าจ้ะ สวยงามมาก ใหญ่มาก เขียว สมบูรณ์คักป่านี่ เลิศจริงๆ จ้ะ งามคักงามแน่ มันสิเลี้ยงให้เบิ่งงามๆ เด้อจ้ะเด้อ เลี้ยงให้เบิ่งสวยๆ งามๆ จักหน่อย